ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม VestriaChronicles ก็ตอนนี้เกม VestriaChronicles เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตครั้งใหญ่ ได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวละครระดับ Ancient นะครับ หรือว่าตัวละครระดับสีแดง 2 ตัว แล้วก็ตัวละครระดับ Legendary ทั้งหมด 1 ตัว มีกิจกรรมในการเพิ่ม rate up อุปกรณ์นะครับผมของเซตตัวละครกายภาพหรือว่าเซตสีแดง มีกิจกรรมวงล้อเครื่องแต่งกายนะครับที่จะมาเป็น costume skin ชุดนักเรียนนะครับผมของทั้ง 3 ตัวละครนี้เลย รวมทั้งโหมดการเล่นใหม่ๆนะครับที่ได้เพิ่มเข้ามาในตัวเกม แล้วก็ยังมีการเพิ่มความยากในโหมดการเล่นเก่าๆเข้ามาอีกด้วย ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจหลังจากการอัปเดตครั้งนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตัวละครใหม่ทั้ง 3 ตัวกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าทั้ง 3 ตัวละครเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวละครระดับ Ancient นะครับหรือว่าตัวละครระดับสีแดงทั้ง 2 ตัวที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนแล้วกัน เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเทพธิดาจักรกลแห่งศรัทธาอีโกะนะครับก็จะเป็นตัวละครประเภท healer จุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับนอกจากความสามารถในการ heal เลือดที่ตัวละครสาย heal ควรจะทำได้แล้วเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการลด cooldown ให้กับพันธมิตรนะครับผมแล้วก็ยังมีความสามารถในการหยุดศัตรู 5 ตัวเป็นระยะเวลา 3 วินาทีอีกด้วย แล้วก็จะมี buff ในการเพิ่ม ATK เพิ่ม DEF แล้วก็ลดระยะเวลาของเอฟเฟกต์ลดค่าพลังลงอีกด้วยนะ และ skill ulti ของตัวละครตัวนี้จะไม่สามารถถูกขัดขวางได้ด้วย ก็เป็นตัวละคร heal ที่จะมีความสามารถในการเพิ่มทั้ง ATK เพิ่มทั้ง Attack Speed นะครับผมแล้วก็ลด cooldown นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่การันตีว่าเก่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว healer ระดับ Ancient ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหลังจากการอัปเกรดขึ้น 6 ดาวกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าตัวละครมันจะดูเท่ขึ้นขนาดไหน
システム稼働。
สิ่งที่เห็นว่าเปลี่ยนไปชัดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นไอ้วงๆที่มันหมุนรอบตัวละครนะครับจะดูอลังการขึ้นอย่างชัดเจนเลย
任務を遂行します。
เรามาดูกันที่ตัวละครระดับ Ancient ตัวต่อไปกันนะครับจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าธาตุแห่งความมืดซูรี่หรือว่าซูริเอะนะครับจะมาเป็นตัวละครสายประเภทกายภาพนะครับหรือว่าดาบคู่สีแดงตรงนี้นะ
少しほぐしてあげましょう。
จุดเด่น skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีความสามารถในการขโมยพลังโจมตีของตัวละครฝั่งตรงข้ามที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุด นอกจากขโมยพลังโจมตีเลยเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการสร้างความเสียหายทำให้ศัตรูล้มลงด้วยนะครับและก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยติด mark ด้วยนะ และที่สำคัญเวลาที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับก็ยังนำความเสียหายที่ทำได้เนี่ยแปลงมาเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเอง 30% อีกด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ป่วนมากๆเลยนะ ถ้าเอาไปลงเล่นในโหมด PVP นะครับส่วน skill passive ของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม ATK ให้กับตัวละครในทีมของเรานะครับที่อยู่ในแถวเดียวกับตัวละครตัวนี้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์หลังจากการอัปเกรดขึ้น 6 ดาวกันดูว่าจะดูดีขนาดไหน
体が硬い
ก็จะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือผมยาวขึ้นแล้วก็เสื้อผ้าที่เปลี่ยนไป
少しほぐしてあげましょう。
ทีนี้เราก็มาดูตัวละครระดับ Legendary ที่เพิ่มมาใหม่กันบ้างนะครับก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเด็กสาวดวงตาสีแดงลิ้นนะครับเป็นตัวละครระดับ Legendary 4 ดาวสาย healer ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการ heal เหมือนกับตัวละคร heal ทั่วๆไปควรมีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตัวละครตัวนี้สามารถมอบให้ได้นอกจากการ heal เนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการล้าง debuff นะครับผมแล้วก็มอบลดต้านทานให้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นตัวละคร heal ที่ดีตัวหนึ่งเลยก็ถ้าเราต้องการที่จะอยากได้ทั้ง3ตัวละครนี้นะครับผมเราจะสามารถไปทำการอัญเชิญได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง3ตัวละครมาเพิ่ม rate ให้เราอยู่นะครับก็ถ้าอยากได้ก็เข้าไปสุ่มกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มเล่นๆดูสัก10ครั้งดูนะเผื่อว่าผมจะโชคดีได้ตัวละครหน้าตู้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ข้ามไปเลยละกัน ก็ปัดไปเลยครับได้หรือเปล่า ไม่ได้อะไรเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้2ตัวละครใหม่จริงๆเนี่ยเราจะสามารถเข้ามาที่เว็บนิซ่าได้นะครับเพราะในเว็บนิซ่าเนี่ยเขาจะมีแพ็คอัญเชิญคัดเลือกพิเศษที่ถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะได้ตั๋วในการ summon ฮีโร่ระดับ Ancient นะครับที่จะมีตัวละครใหม่2ตัวนั่นก็คืออีโกะแล้วก็ซูเอะนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาซื้อให้ดูแล้วก็ไปเปิดในเกมกันดูนะครับผมว่าเราจะได้มาทั้ง2ตัวละครหรือเปล่าหรือว่าเราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราซื้อก่อนเลยนะครับตอนซื้อเนี่ยก็ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกตัวละครให้เรียบร้อยนะครับก็ชำระเงินได้เลยสำหรับแพ็คนี้เนี่ยเราจะสามารถซื้อได้5ครั้งนะครับผมต่อ user นะพอเราซื้อแพ็คจากในเว็บแล้วนะครับของรางวัลที่เราซื้อเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมขอทำการรับทั้งหมดแล้วเรามาเปิดดูกันว่าเราจะได้มาเป็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำการกดใช้แล้วนะครับมาดูกันว่ามันจะให้เราเลือก1ใน2ตัวนี้หรือว่าจะสุ่มหรือว่าจะได้ทั้ง2ตัวละครนะครับก็ใช้ไปเลย
さあ、ダンスの時間よ。
มาเต้นกันเถอะตัวอะไรวะได้มาเป็นตัว
体が
damage นะครับก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าตัวละครระดับ Ancient ที่เพิ่มมาใหม่2ตัวเนี่ยสารภาพเลยนะครับว่าผมถูกใจตัวละครตัวนี้มากกว่านะ ได้ตัว damage มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราคอยไปปั้นกันที่หลังส่วนถ้าใครอยากได้อุปกรณ์ดีๆให้กับตัวละครใหม่ที่เราเพิ่งซื้อแพ็คไปนะครับก็สามารถมาทำการสุ่มได้ที่ตรงนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มอัตราในการได้รับอุปกรณ์ใหม่นะครับทีนี้ต่อไปแล้วก็มาดูโหมดใหม่ที่ได้เพิ่มเข้ามาหลังจากการอัปเดตกันบ้างเข้าไปที่ท้าทายกันเลยนะครับโหมดแรกที่เป็นโหมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังจากการอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่มีชื่อว่า World Raid นะครับโหมดนี้เนี่ยก็คือโหมดที่จะให้เรานะครับผมไปทำการตีบอสแม่มดแห่งกาลเวลานั่นเองนะครับซึ่งการเข้าไปตีเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องทำการจัดทั้งหมด3ทีมด้วยกันแล้วก็ตีเพื่อสะสมแต้มก็ถ้าเราสะสมแต้มได้สูงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะติดอันดับ1ใน10ได้เลยนะครับส่วนถ้าอยากรู้ว่าทีมไหนสามารถใช้ตีเจ้าบอสตัวนี้แล้วได้คะแนนดีๆบ้างเนี่ยเราจะสามารถมาทำการลอกคนที่อันดับ top ๆได้นะครับโดยการกดเข้าไปที่ รูปแว่นขยายตรงนี้นะ แล้วก็ดูว่าเขาใช้ทีมอะไรในการตีบ้างนะครับเราก็สามารถลอกทีมพวกนี้เพื่อจัดทีมตีแบบเขาได้นะ แต่ว่าเราจะได้ damage เท่าเขาหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดูของของตัวละครเราดูการอัพ skill ของเราอีกทีหนึ่งด้วยนะ ก็ลองดูอันดับ top ๆว่าเขาใช้ทีมไหนนะครับผมแล้วก็จัดทีมตามเป็นแนวทางได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ยากนะเพราะว่ามีคนที่เขาตีได้คะแนนสูงๆ ไว้เป็นแนวทางให้เราอยู่แล้ว ส่วนข้อมูลของรางวัลเราก็สามารถกดเช็คดูได้นะครับผมว่าถ้าเราได้รับอันดับหนึ่งหรือว่าอยู่ rank อะไรเราจะได้รับเพชรอะไรกลับมาเท่าไหร่บ้างนะครับและแน่นอนว่าเราจะสามารถเข้ามาเช็คข้อมูลบอสได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งตัวบอสเนี่ยจะมีเพียงแค่ระดับ Easy เท่านั้นในตอนนี้นะครับผมก็จะมี skill ต่างๆ ที่เราจะสามารถเข้ามาเช็คดูได้ว่าบอสมันจะสามารถทำอะไรกับตัวละครในทีมเราได้บ้าง แล้วก็จะมีกล่องนะครับที่ไว้เปิดในการหาเกียร์หาของอะไรต่างๆนะ แล้วก็จะมี Unknown Coin นะครับที่จะเป็นเหรียญปริศนาที่เราจะสามารถไปแลกได้ในร้านค้า ซึ่งเราก็จะสามารถแลกได้ในร้านค้า Limited Event Shop ตรงนี้นะครับก็จะมีของดีๆให้เราแลกมากมายเลย อย่าลืมเข้ามาเช็คกันด้วยนะครับทีนี้เราก็ไปดูโหมดต่อไปกันนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Raid ตรงนี้นะครับ จะมีการเพิ่มบอสใหม่เข้ามา 1 ตัว แต่ก็ไม่ได้เพิ่มมาเพียงแค่บอสใหม่เท่านั้นนะครับ ยังมีการเพิ่มระดับความยากใหม่เข้ามาด้วยนะ แต่ว่าบอสใหม่เนี่ยเราจะสามารถตีได้เพียงแค่ระดับ Easy กับระดับ Normal เท่านั้น แต่ว่าไอ้บอสเก่ามังกรตัวนี้เนี่ย เราจะสามารถตีได้ในความยากที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระดับ Hard นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดในการฟาร์มหาอุปกรณ์ตรงนี้นะ ที่จะมีการเพิ่มความยากระดับ Hard เข้ามาแล้วเหมือนกันนะ จากตอนแรกเราจะตีได้เป็นแค่ Easy Normal นะครับ ตอนนี้ก็มีระดับ Hard เข้ามาแล้ว โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดที่มีชื่อว่าดาโกน่านะครับ หรือว่าโหมดในการฟาร์มโกของเราตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการเพิ่มระดับความยากเข้ามาเหมือนกัน ต่อไปเราไปดูการเพิ่มโหมดใหม่มาในการแข่งขัน PVP กับผู้เล่นคนอื่นกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่มีชื่อว่า Arena นะครับ โหมดนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งหรือว่าการเล่นกับผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์โดยกติกานะครับการเข้าไปต่อสู้ใน 1 สนามเนี่ยจะมีการจำกัดระยะเวลาอยู่ที่ 3 นาที ถ้าเราสามารถเอาชนะฝั่งตรงข้ามได้ภายใน 3 นาทีเนี่ยเราก็จะชนะไปเลยแล้วก็จะได้แต้มกลับมานะ แต่ถ้าเกิดว่าภายใน 3 นาทียังไม่สามารถสรุปได้ว่าใครชนะเนี่ยก็จะดูจำนวนเลือดรวมที่เหลือนะครับถ้าฝั่งไหนที่มีเลือดมากกว่ากันเนี่ยก็จะเป็นฝั่งนั้นที่จะชนะไปนะครับส่วนตัวในการเข้าไปต่อสู้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ไป 1 ตัวเราต้องรอทั้งหมด 30 นาที เพื่อที่มันจะรีกลับมาใหม่นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วดีมากๆเลยนะครับเพราะปกติเวลาที่เราลง PVP กับคนอื่นเนี่ยก็จะเป็นการตีกับบอทใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าการลงรอบนี้ก็จะเป็นการสู้กันแบบเรียลไทม์ไปเลย ทีนี้ต่อไปเรามาดูกิจกรรมที่เราจะได้รับ costume ฟรีกันบ้างดีกว่านะครับก็จะเป็น skin ชุดนักเรียนของ 3 ตัวละครนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู skin กันก่อนว่า แต่ละ skin มันดูดีขนาดไหน เริ่มกันที่ skin แรกนะครับจะเป็น
ほぐしてあげましょう。
skin ที่มีชื่อว่ารุ่นน้องหัวใจแกร่งนะครับผม skin นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมต้องเอามาให้ได้นะครับเพราะว่ามันทำให้ตัวละครซูเรของผมเนี่ยดูน่ารักขึ้นมาในทันที
体が硬いわね。少しほぐしてあげましょう。
skin ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skin ที่มีชื่อว่ากรรมการนักเรียนนะครับ skin นี้ก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยดูน่ารักขึ้นมาในทันทีเหมือนกัน skin ต่อไปนะครับก็จะเป็น skin ที่มีชื่อว่ายายเด็กแสบนะครับผมอันนี้ก็น่ารักขึ้นมาในทันทีนะส่วนวิธีในการได้รับ
私から逃れられるとでも？
skin นะครับเราต้องไปทำการหาเหรียญนะครับผม costume coin มาเพื่อทำการหมุนตรงนี้นะส่วนวิธีในการหาเหรียญเนี่ยเราก็จะได้มาจากร้านค้า Limited Event Shop นั่นเองนะครับ โดยการเอาแต้มที่เราเนี่ยไปตีบอสแม่มดแห่งกาลเวลานะครับ มาทำการแลกเหรียญตรงนี้ แต่จริงๆ นอกจากการตีบอสแม่มดแห่งกาลเวลาเพื่อให้เราได้รับเหรียญตรงนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถหาเหรียญได้จากทางอื่นด้วย นั่นก็คือการเล่นในโหมดประจนภัยนะครับผมเพียงแค่เราเข้าไปทำการกดเล่นตามด่านหรือว่ากดกวาดล้างเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการได้รับเหรียญตรงนี้มานะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการกดกวาดล้างให้ดูนะ นี่นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญตรงนี้พอเราเก็บเหรียญได้ครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปแลกได้ที่ Limited Event Shop ได้เลย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในการพามาดูสิ่งที่น่าสนใจหลังจากการอัปเดตใหม่ของเกม VestriaChronicles ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ใครสนใจดาวน์โหลดเล่นเกมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนถ้าใครต้องการที่จะเข้าไปซื้อของผ่านเว็บนิสาดเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ